ก็เป็นกิจกรรม KYT นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแผนก TA ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมนะคะ ในเรื่องการอพยพหนีไฟค่ะ จากเรื่องนะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานนะคะ แล้วก็จะมีการอพยพคนมีการเช็คชื่อนะคะ เพื่อที่จะได้ให้การช่วยเหลือคนที่ติดค้างอยู่ข้างในได้ทันนะคะ ทาง TA จึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยยกขึ้นมาในการทำกิจกรรม KYT ค่ะ ยกที่1นะคะ หาอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาพนะคะ ก็คือ 1 เสียชีวิตเพราะถูกไฟคลอก 2 เสียชีวิตเพราะไม่มีคนเข้าไปช่วย 3 ทุพพลภาพเพราะโครงสร้างอาคารหล่นมาทับ 4 ขาแพลงเพราะวิ่งชนกันทำให้ล้มนะคะ 5 หัวแตกเพราะวิ่งสะดุดชนกันนะคะ ข้อ 2 ก็คือเลือกอันตรายที่สำคัญในขั้นที่ 1 นะคะ ก็คือเลือกข้อ 1 เสียชีวิตเพราะถูกไฟคลอกและข้อ 2 เสียชีวิตเพราะไม่มีคนเข้าไปช่วยนะคะ ยกที่ 3 หามาตรการเพื่อแก้ไขอันตรายที่สำคัญในขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือ 1 มีการเช็คชื่อเป็นประจำทุกวัน เพื่อที่ว่าเวลามีคนสูญหายเราจะได้เข้าไปให้การช่วยเหลือได้ทันนะคะ ข้อ 2 ให้ความรู้แก่พนักงานในการอพยพหนีไฟนะคะ 3 เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณก็คือต้องออกจากบริเวณอาคารนะคะ 4 ฟังเสียงประกาศเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ยกที่ 4 เลือกมาตรการป้องกันนะคะ ก็คือเลือกข้อ 1 และข้อ 3 นะคะ คือมีการเช็คชื่อทุกวัน แล้วก็เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณก็คือต้องออกจากบริเวณนั้นนะคะ สรุปมาตรการป้องกันที่เลือกไว้ให้เป็นประโยคเดียวกันนะคะ ก็คือเช็คชื่อทุกวันและมีการอพยพออกจากอาคารเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะคะทำเป็นข้อความสั้นๆที่จำได้ง่ายนะคะ เช็คชื่อฟังสัญญาณก่อนอพยพโอเค เดี๋ยวเรามาซ้อมพร้อมกันหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 1 2 3 เช็คชื่อฟังสัญญาณก่อนอพยพโอเค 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 อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค